สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มา ทานกาแฟอเมซอนนะคะ ค่ะ วันนี้ป้าพลาจะพามาดูปลาคาร์ฟค่ะ ปลาคาร์ฟสวยมากเลยนะคะ ใหญ่มากเลย ตัวสีส้มสีทองนะคะ ปลาคาร์ฟค่ะท่านผู้ชม ตัวใหญ่มาก นะคะ ให้ดูรอบๆนะคะ ดูรอบๆนะคะ ปลาคาร์ฟค่ะท่านผู้ชม ปลาคาร์ฟสีส้มนะคะ สีทองแล้วก็สีเหลืองนะคะ ปลาคาร์ฟ เป็นปลามงคลนะคะ แห่งความร่ำรวย นะคะ วันนี้ป้าพัลล่ามาในเมืองนะคะ ก็เลยได้มาถ่าย วิดีโอปลาคาร์ฟนะคะ แล้วก็มากินกาแฟอเมซอนนะคะ ที่ปั๊มปตทนะคะ ในเมืองนะคะ เมืองบึงกาฬค่ะ ก็นานๆทีนะคะ ป้าพัลล่าจะพามาชม ป้าพัลล่าจะพามาชม ปลาคาร์ฟนะคะ ปลาคาร์ฟนะคะ ปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม ปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม หน้าวิวอเมซอนนะคะ ปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม น้ำลึกนะคะ รอบๆก็มีไม้มงคลนะคะท่านผู้ชม มาดูตรงนี้นะคะ มีดอกไม้ ปลาคาร์ฟนะคะ สำหรับป้าพลาก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อุ๊ยอุ๊ย มาดูดอกอันนี้ค่ะท่านผู้ชม ดอกอะไรคะพับพึงนะคะ ดอกพับพึงสีขาว ค่ะอเมซอนนะคะ มีไม้มงคลเยอะเลยนะคะท่านผู้ชม มีดอกไม้สาลิกาด้วยนะคะ สาลิกาอเมซอนเดอร์ณปตท.บึงกาฬค่ะ สำหรับป้าพลาขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ